ตบหลุมรัก My heart November
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนมิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น
ตบหลุมรัก My heart November ตอน จะร้ายหรือจะรัก แมงป่องและพลังเดินเข้ามาในสตูดิโอ ท่ามกลางเสียงตบมือดังสนั่น แต่ในเสียงชื่นชมในตัวสองหนุ่มกลับมีชายคนหนึ่งกำลังหลบสายตาที่มองกลับมาอย่างไม่ไยดี ราวกับเขาเป็นเพียงอากาศธาตุอันไร้ตัวตน ชั่วแวบหนึ่ง มันเหมือนกับมีรังสีอำมหิตออกมาจากร่างของสัตว์ร้าย ที่พร้อมจะแทงหางพิษจู่โจมมาที่เด็กหนุ่ม จนถึงกับเหงื่อแตกชุ่มเสื้อนักศึกษาที่เขาใส่อยู่ เอาล่ะ พี่จะเรียกตามหมายเลขผู้เข้าประกวดนะครับ จะไล่ตั้งแต่ เค เอ็ม พี หนึ่ง ถึง เค เอ็ม พี ยี่สิบสี่ ปีนี้มีส่งมาทั้งหมดคือ สิบสอง คณะ ดังนั้นพี่ขอให้พยายามให้เต็มที่ตั้งแต่แรกนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการถ่ายภาพนิ่ง ไม่รู้ว่าควรจะจัดท่ายังไงดี พี่เคนจากคณะศิลปกรรม จะเป็นคนช่วยสอนเคล็ดลับการโพสท่าให้ เพื่อให้ได้ภาพที่ธรรมชาติไม่ดูแข็งทื่อเป็นหุ่นยนต์ ตอนนี้พี่มีเวลาให้น้องๆ สามสิบ นาทีลองฝึกก่อนที่พี่สองคนจะเซตอุปกรณ์เสร็จ พลังเอ่ยปากบอกเหล่าดาวเดือน ทั้งหมดพยักหน้าเข้าใจจนเคนต้องเรียกให้ทุกคนตามไปอีกห้อง เพื่อให้สองหนุ่มเซตอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้น พายุเองก็ใช้โอกาสนี้เดินเข้าหาแมงป่องหลังจากคนเริ่มทยอยออกไปจากห้อง แมงป่อง กูฝากกล้องตัวนี้ไว้ให้เด็กคนนั้นทีนะ แล้วเดี๋ยววันไหนกูเจอตัวไอ้เด็กนั่น กูจะจับมันมาหามึงเอง ลงทุนทำถึงขนาดนี้เนี่ย พวกไอ้เคนไอ้เอไอ้ยูจิมันรู้เรื่องนี้หรือเปล่าวะพายุ แมงป่องกอดอกพิงหลังไปที่กำแพงห้อง ยกกล้องขึ้นมาดูอย่างพินิจพิจารณา ในขณะที่พายุกลับส่ายหัวออกมาด้วยรอยยิ้ม เรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้ และกูเองก็ไม่อยากให้ใครรู้ด้วย มึงช่วยเก็บเป็นความลับให้กูหน่อยนะ ถ้าเป็นไปได้เวลาที่มึงเจอเด็กคนนั้นก็แค่บอกว่า วานถ่ายภาพให้ชมรมก็ได้ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็เอามันเข้าชมรมมึงไปเลย กูจะได้หายห่วง ส่วนค่าใช้จ่ายของชมรมมึงปีนี้เดี๋ยวกูออกให้ทั้งหมดเอง แมงป่องถึงกับส่ายหัวหลิ่วตามองเพื่อนตรงหน้าอย่างแปลกใจ เฮ้ย ถ้ามึงชอบน้องมันขนาดนี้ทำไมไม่บอกน้องมันไปตรงๆเลยวะ จะเสียเวลาอ้อมค้อมทำไม ก็เพื่อนมึงป๊อตไง เป็นพลังที่พูดแทรกขึ้นมาจนพายุถึงกับขมวดคิ้วไม่สบอารมณ์ อันที่จริงพายุกับพลังก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอก เพียงแต่ว่าคู่นี้เวลาเจอหน้ากันต้องคอมเมนต์กันตลอดเหมือนน้ำกับไฟ คนหนึ่งก็เจ้าเล่ห์เกินใคร อีกคนหนึ่งก็ธรรมะขึ้นสมอง ไม่เสือกสักเรื่องจะเคืองกูไหม พายุหันหลังไปถามพลัง โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า ไม่บ้าไม่โง่ พลังหันไปตอบพายุ พอเลยมึงพอเลยมึงสองคนเนี่ย เจอหน้ากันทีไรจะต้องทะเลาะกันทุกครั้งเลยหรือไง มึงก็เหมือนกันพลัง กลับไปจัดการอุปกรณ์ต่อเลย จะไปยั่วไอ้พายุมันทำไม แมงป่องพูดขึ้นอย่างอ่อนใจ เอาเป็นว่ากูจะพยายามช่วยมึงเรื่องนี้แล้วกันนะพายุ มึงยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำอยู่อีกไม่ใช่หรอ ทั้งเรื่องที่ต้องกล่าวอำลาตำแหน่งเดือนมหาลัย แล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตที่จะต้องเตรียมแสดงต่อ พายุหยุดนิ่งไปพักใหญ่ก่อนที่เขาจะเงยมองหน้าแมงป่องอีกครั้ง หลังจบคอนเสิร์ตกูว่าจะเลิกเล่นแล้วล่ะ แมงป่องกูอยากทุ่มเทเวลาให้เด็กคนนั้นมากกว่านี้ว่ะ แทนที่แมงป่องจะตกใจที่หัวหน้าวงฟูมูลคนนี้กำลังจะเลิกเล่นดนตรี เขากลับยิ้มออกมาด้วยสีหน้ายินดีแทน เออ เอาที่มึงสบายใจเลยพายุ อันที่จริงไม่ว่ากูหรือว่าพวกไอ้เคนเองก็ไม่ค่อยมีเวลามารวมกลุ่มเล่นดนตรีแล้วล่ะ ยุบวงซะวันนั้นเลยก็ไม่เลวเหมือนกัน ถือว่าอำลาคนฟังไปในตัว กูหวังว่าเรื่องของมึงอ่ะจะเป็นไปได้สวยนะ อย่าทำมันพังเหมือนที่กูเคยทำก็พอ คำพูดของแมงป่องทำให้ทั้งพายุและพลังถึงกับเงยหน้ามองตากันไม่กระพริบ แล้วถอนหายใจออกมาเสียงดัง <sighs> ก็มึงเอาแต่ทำตัวแบบนี้แหละแมงป่อง กูเคยบอกมึงไปแล้วว่านิสัยอย่างไอ้เด็กนั่นน่ะ จะต้องทำให้มึงเสียใจไปอีกนาน กูเลือกแล้วไงพลัง กูเลือกไปแล้ว เด็กที่พวกมึงพูดถึง อย่าบอกนะว่าเป็นคนเดียวกับที่ต่อยมึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะไอ้แมงป่อง นี่มึงอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้เซฟอ่ะ อ้าว นี่มึงก็รู้อยู่ก่อนแล้วเหรอพายุ พลังเอ่ยถามขึ้นอย่างแปลกใจ เออ เรื่องที่แมงป่องถูกต่อยน่ะ ดังจะตาย จนกูต้องไปดูกล้องวงจรปิด แต่ก็สั่งลบไปหมดแล้วล่ะ เพราะพวกกองวินัยมันกัดไม่ปล่อยแน่ สุดท้ายกูก็เลยไปขอดูประวัติไอ้เซฟมัน จนได้รู้ว่ามึงสองคนเรียนมัธยมปลายที่เดียวกันมาไง พายุ มึงจะตามเสือกเรื่องของพวกกูแบบนี้ตลอดไม่ได้นะ แมงป่อง มึงก็เป็นเพื่อนกูไหม ถ้ามีปัญหาอะไรที่กูพอจะช่วยเพื่อนได้ กูก็อยากจะช่วยทุกคนนั่นแหละ แต่ช่วงนี้คนที่ดูจะมีปัญหามากที่สุดคงหนีไม่พ้นไอ้พายหรอก ถ้าเป็นไปได้นะ กูฝากพวกมึงคอยจับตาดูมันหน่อยละกัน มึงก็รู้นี่ ว่าถึงไอ้พายมันจะฉลาดเกินคน แต่มันก็ชอบเอาตัวเข้าไปแลกกับเรื่องโง่ๆ แล้วตอนนี้ทั้งกูทั้งไอ้ป้องทั้งไอ้พราย และน้องรหัสกูที่ชื่อเพลง ก็ถูกคนติดตามสืบเรื่องบางอย่างอยู่ ตอนนี้มีหลายเรื่องที่กูเองต้องรีบจัดการจนแทบไม่มีเวลาตามเสือกเรื่องของพวกมึงหรอก ยังไงกูก็ฝากมึงสองคนช่วยเป็นหูเป็นตาแทนกูหน่อยแล้วกัน ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น มึงควรจะคุยกับพ่อมึงนะพายุ มึงมันโง่แล้วพลัง ขืนกูบอกพ่อตอนนี้ไอ้พรายยิ่งต้องระวังตัวจากพวกเรายิ่งกว่าเดิม ยังไงซะก็ทำตามวิธีของกูไปก่อนเถอะ ที่เหลือกูจัดการเอง พายุหมุนตัวกลับออกไปทางประตูก่อนจะหยุดแล้วหันมาพูดกับแมงป่อง กูฝากไอ้เพลงน้องรหัสกูด้วยนะแมงป่อง ตอนนี้กูขอไปตามเฝ้าดูคนที่กูคิดถึงมานานแสนนานก่อน ส่วนมึงเองก็อย่าไปใจร้ายกับไอ้เด็กนั่นให้มันมากล่ะ จะว่าไปไอ้เซฟกับพายุนี่ก็นิสัยเหมือนกันนะ พวกปากร้ายแต่ใจดี พลังยื่นแขนทั้งสองข้างมาบีบที่หัวไหล่เพื่อนสนิท จ้องมองเข้าไปที่แววตา มึงเองก็ไม่ได้โกรธไอ้เซฟเรื่องที่มันจูบมึงในร้านเหล้าคืนนั้นใช่ไหม เพราะจริงๆแล้ว มึงเองก็คงชอบมันมานานแล้วต่างหาก แมงป่องได้แต่นิ่งเงียบกับคำถามของพลัง เขาเองก็ไม่แน่ใจว่ารู้สึกชอบเด็กคนนั้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แค่ว่ามันนานมากแล้ว นานจนเขาเองพยายามจะลบเลือนความรู้สึกที่มีทั้งหมดจนกระทั่งมาเจอเด็กคนนี้อีกครั้ง รุ่นพี่หนุ่มในกองกิจกรรมทยอยเรียกหมายเลขผู้เข้าประกวดดาวเดือนเข้ามาเพื่อถ่ายรูปตามลำดับ หมายเลข เค เอ็ม พี สิบสาม นายปรเมศโยธินนุวัฒน์หรือน้องเพลง เตรียมตัวถ่ายเป็นคิวถัดไปนะคะ เสียงเรียกของสตาฟดังขึ้น สู้ๆนะเพลง พวกพี่คอยเป็นกำลังใจให้ เคนชูกำปั้นยกแล้วดึงขึ้นลง บ่งบอกลักษณะท่าทางกายว่าทำให้เต็มที่ ไอ้พายุมันก็เหลือเกิน อยู่ๆจะกลับก็ไม่บอกสักคำ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เคน พี่พายุเขาคงมีธุระที่จะต้องไปทำต่อน่ะ ที่จริงผมก็เริ่มชินกับนิสัยพี่มาแล้วด้วย เห็นเกรี้ยวกราดแบบนั้นน่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ใจดีมากเลยนะ เออ ก็นั่นแหละ นิสัยพายุคอยดูแลคนอื่นอยู่เสมอ แต่อย่าได้เผลอเชียวนะไอ้เพลง พี่รหัสมึงคนนี้น่ะ พร้อมจะล้วงความลับของเองจนหมดเปลือกแน่ ตอนนี้มึงก็รีบไปได้ละ ยูจิพูดขึ้นในขณะที่กำลังจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้กับซิกซ์ น้องใหม่เดือนคณะวิทย์ เออ น้องคณะก็ตามไปด้วยสิ เผื่อต้องช่วยซับหน้าให้พวกมันด้วย ค่ะ พี่เอ คณะเดินควงแขนเพลงออกจากห้องไปจนใครต่อใครก็ต่างอิจฉาสาวร่างสูงคนนี้กันทั่วหน้า คณะศิลปกรรมมีหมายเลขเป็นอันดับสุดท้าย ยิ่งใกล้เวลาถูกเรียกตัวเท่าไหร่ ลมหายใจของเซฟก็เหมือนกับจะขาดช่วงไปเสียทั้งอย่างนั้น จนแม้แต่เคนและเหล่าเดือนรุ่นพี่คนอื่นก็สังเกตได้ เคนเอื้อมมือไปลูบศีรษะของรุ่นน้องเบาๆ ส่วนหนึ่งเพราะกลัวผมที่จัดแล้วจะเสียทรง เซฟ ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะให้คำแนะนำอย่างหนึ่ง ขอโทษแมงป่องมันสิ แล้วลองตัดความรู้สึกโกรธในใจออกไป เราน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะว่าตลอดมาแมงป่องมันเป็นคนแบบไหน พาร์ท เพลย์เซฟ คำพูดของพี่เคนทำให้ผมหวนนึกถึงช่วงเวลาในคืนแรกที่อยู่กับแมงป่องอีกครั้ง หากตัดความรู้สึกโกรธเกลียดภายในใจออกไปตอนนี้ เรื่องระหว่างเราจะไม่ต้องลงเอยกันแบบที่เป็นอยู่ เสียงลมหายใจยามนอนของพี่แมงป่องทำให้ผมรู้ว่าเขาหลับลึกไปด้วยความเหนื่อยจากการที่ไปหาผมที่เกาะเสม็ดมาทั้งคืน บวกกับที่ลงไปเล่นน้ำทะเลเย็นเฉียบกลางดึก อุ้งมือที่วางลงมาที่มือผมตอนนี้มันช่างอบอุ่นและเป็นสัมผัสที่ผมต้องการมาตลอดหลายปี การที่เด็กคนหนึ่งต้องโดนคนอื่นถูกเหยียดหยามมาตลอดชีวิต สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็เพียงแค่มือของใครสักคนที่คอยจับมือเขาเอาไว้เท่านั้น มันคงไม่ผิดใช่ไหม ที่ผมจะสอดมือประสานไปกับนิ้วของชายตรงหน้า ผมแค่อยากจะกำมือพี่เขาเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าถ้าตื่นขึ้นมาในตอนเช้าจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ขอเพียงคืนนี้ก็ยังดี เพียงแค่บีบมือพี่แมงป่องแผ่วเบาเขาก็ครางเสียง อืม เหมือนกับกำลังตอบรับความรู้สึกทั้งหมดของผม ขอบคุณที่ยื่นมือมาช่วยผมในวันนั้น และขอบคุณที่ทำให้ผมรักพี่ในวันนี้ เสียงกระซิบบางเบาคงไม่มีทางทำให้คนที่กำลังนอนหลับลึกได้ยินแน่ ถึงอยากจะจูบเขามากแค่ไหน ก็ทำได้แค่ก้มหน้าหอมไปที่หลังมือของพี่แมงป่องเท่านั้น ความง่วงเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆในหัวอย่างช้าๆ จนผมเองก็ต้องหลับตามคนข้างเคียงไปโดยไม่รู้ตัว เซฟ เซฟ แรงเขย่าของใครคนหนึ่งกำลังปลุกผมจากความฝันดี เซฟตื่นเถอะ เกือบจะสิบโมงแล้ว นัดหมอเอาไว้ไม่ใช่หรอ ผมลืมตามองไปตามเสียงเรียก เป็นแมงป่องที่นั่งอยู่ข้างเตียงก้มลงมา ใบหน้าของเราทั้งคู่ห่างกันไม่ถึงฝ่ามือเลยด้วยซ้ำ จากที่กำลังงัวเงีย มันทำให้ผมต้องสะดุ้งดีดตัวจนหน้าผากกระทบกันดังโป๊ก เสียงร้องของแมงป่องกับมือที่ถูหน้าผากไปมา มันทำให้ผมต้องรีบลุกขึ้นไปดูเขาในทันที โอ๊ย พี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ผม ผมขอโทษนะ สายตาที่เขามองกลับมามันเต็มไปด้วยอารมณ์เจ็บปวดและอารมณ์ขำขันในเวลาเดียวกัน เฮ้ย พี่โอเค ไม่คิดว่าเซฟจะหัวแข็งขนาดนี้นะเนี่ย ดีนะที่ไม่โดนจมูก เกิดเบี้ยวขึ้นมาแล้วต้องไปทำใหม่เลยแย่เลย นิ้วมือของรุ่นพี่ตรงหน้า บีบมาที่จมูกผมเพื่อหยอกล้อ ตื่นแล้วก็รีบไปอาบน้ำซะนะ เดี๋ยวพี่ลงไปหาอะไรให้กินแล้วค่อยพาไปส่งที่คลินิก ถ้าจะบอกว่าช่วงเวลานี้ผมมีความสุขที่สุดก็คงไม่ผิด ขนาดเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องเขายังใส่ใจผมมากขนาดนี้ นั่งมองแมงป่องเดินออกไปจากห้องก่อนจะคว้าผ้าเช็ดตัววิ่งเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว หลังจากแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เดินลงมาด้านล่าง กลิ่นหอมของอาหารเช้าแบบวัฒนธรรมตะวันตกลอยตลบอบอวนอยู่ภายในห้องครัวที่จัดแต่งแบบยุโรป ไข่ดาว ไส้กรอก ขนมปังปิ้งถูกวางเอาไว้ในจานสองชุดบนโต๊ะหลุยส์งามตา ส่วนแมงป่องตอนนี้กำลังต้มอะไรบางอย่างลงไปในหม้อขนาดเล็ก จนผมต้องเดินตามไปดูอย่างสนใจ พี่กำลังทำอะไรหรอครับ ต้องรีบชักแขนตัวเองออกในทันที ให้ตายเหอะ เกือบเผลอตัวกอดไปที่เอวของพี่เขาซะแล้ว กำลังอุ่นนมรวงผึ้งให้กินน่ะ ในหม้อตรงหน้ามันเป็นของเหลวสีขาว มีชิ้นรวงผึ้งหั่นเต๋าขนาดเล็กอยู่สี่ห้าก้อน ลองกินดูสิ อร่อยนะ พี่แมงป่องใช้ช้อนตักรวงผึ้งขนาดเล็กในหม้อมาใส่ในถ้วยชิม จากนั้นก็ช้อนฟิล์มนมบางๆที่ลอยอยู่มาหุ้มเอาไว้ มันกินได้เหรอพี่ กินได้ หน้านมเกิดจากโปรตีนเคซีนและเวย์ผ่านปฏิกิริยาความร้อนจนลอยอย่างที่เห็น ส่วนกลิ่นหอมอ่อนๆก็มาจากไขมันจากนมอีกที พูดจบพี่เขาก็เอาช้อนตักขึ้นมาจ่อที่ปากผม จนผมต้องชะงักตัวออก ไม่ต้องกลัวลวกปากหรอก พี่แค่เอามาอุ่นน่ะ ไม่ได้ร้อนมาก แมงป่องคงไม่รู้สินะว่าผมไม่ได้กลัวลวกปาก แต่ที่ถอยเพราะมันเป็นเขาที่กำลังป้อนผมต่างหาก รสหวานของหน้านมกับรวงผึ้งมันไม่ได้หวานเท่ากับสิ่งที่พี่เขากำลังทำเลยสักนิด ยิ่งทำดีกับผมมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งอยากจะครอบครองเขาเอาไว้เพียงแต่ผู้เดียว ถ้าแมงป่องรู้ว่าผมชอบเขา เขาจะเกลียดผมหรือเปล่า หลังจากทานข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แมงป่องยังอาสาขับรถมาส่งที่คลินิก แถมแมงป่องยังเข้าไปนั่งรอเป็นเพื่อนผมอีก เป็นยังไงคะวันนี้ ไหน หมอขอดูแผลของเราหน่อยสิ เธอจับจมูกผมบีบไปมาเบาๆ เชิดรูจมูกขึ้นเพื่อดูร่องรอยของแผลที่สมานกันเป็นอย่างดี ก่อนจะแตะนิ้วคลึงคลำไปที่ริมฝีปากทีละจุด หล่อจังเลยนะคะ คนที่มาส่งเซฟน่ะ นี่เป็นเหตุผลที่เราอยากทำศัลยกรรมหรือเปล่านะ น้ำเสียงล้อเลียนของพี่หมอทำให้ผมต้องหน้าแดงออกมา ใช่ครับ พี่หมอเองคงจะอึ้งกับคำตอบผมอยู่ไม่น้อย หยุดมือกึกตาค้างไปเลย ตอนเนี้ยเซฟก็หล่อขึ้นมากแล้วนะ มั่นใจในตัวเองหน่อย ส่วนเรื่องเหลากรรมเนี่ย พี่หมอว่าเรารอจนกว่าจะดัดฟันเสร็จก่อนดีกว่าเนอะ อีกอย่างดูจากการดูแผลของเซฟ พี่หมอว่า อืม เรายังไม่ทำตามคำแนะนำที่พี่สอนอยู่เลย เอ่อ เอาเป็นว่าต้องหาตัวช่วยดีกว่า พี่หมอหันไปหาพยาบาลผู้ช่วย ออยออย ช่วยไปเรียกน้องผู้ชายที่หล่อๆหน้าห้องมาให้พี่หน่อยสิ พี่แมงป่องเดินเข้ามายกมือไหว้พี่หมอแบบงงๆ มานั่งตรงนี้เลยนะคะ พอดีน้องเซฟไม่ยอมทำตามคำแนะนำของพี่อ่ะ เลยต้องให้น้องช่วยทำแทน หมอสาวจับไปที่นิ้วของแมงป่อง ทาบมากดที่บริเวณริมฝีปากของผมทีละจุด เห็นไหมว่ามันเป็นไตแข็งๆ เพราะไม่ยอมนวดบ่อยๆตามที่หมอบอกไงคะ คืนปล่อยเอาไว้มันจะอยู่ถาวรเลยนะ แล้วผมต้องนวดให้น้องยังไงครับ ทั้งที่ผมและพี่หมอถึงกับตาสบกันในทันทีที่หนุ่มหล่อตรงหน้าเอ่ยถาม ก็ทำแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งวางไว้ที่ใต้ริมฝีปาก และนิ้วชี้กดริมฝีปากกดนวดวนไปเบาๆ ค่อยๆไล่ขยับจากมุมปากด้านนอกเข้ามากลางปากแบบนี้ พยายามทำทุกวันวันละประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งทำสัก สิบยี่สิบ ครั้งไปเลย ครับ ผมพอเข้าใจแล้วครับ ทำแบบนี้ใช่ไหม แมงป่องขยับนิ้วกดนวดมาที่ริมฝีปากผมช้าๆ ในขณะที่พี่หมอกับพยาบาลผู้ช่วยที่อยู่ด้านหลังถึงกับนั่งบิดตัวเป็นเกลียว แต่ตอนนี้การนวดของแมงป่องมันคงไปกระตุ้นเลือดลมของผมจนร้อนเผาไปทั้งตัว วันนี้ดูพี่แมงป่องจะใจดีกับผมเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะเราสองคนไม่ได้เจอกันเลยเกือบสองเดือนในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา หลังเสร็จสิ้นการตรวจจากพี่หมอเขาก็ชวนผมไปเดินเล่นต่อ ต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ติดธุระอะไรไปดูหนังกันไหม มีความสุขจนเหมือนร่างจะหลุดออกไปนอกอวกาศ จะชวนเองก็ไม่กล้าไง รถยนต์อีโคคาร์ขับเข้าสู่ถนนเส้นสุขุมวิท บางครั้งก็ขับอ้อมวิ่งเลียบไปตามชายทะเลเปิดกระจกรับลมไปเรื่อยๆ เราจะไปที่ไหนกันหรอพี่ Passion Shopping Destination ไง ขับจากตรงนี้ไปแค่ยี่สิบโลเอง หรือเซฟมีที่อื่นอยากจะไปหรือเปล่า ไปไหนก็ได้ แค่ได้อยู่กับพี่ก็พอ อยากพูดออกมาดังๆ แต่ก็ทำได้แค่พึมพำเท่านั้นแหละ หืม ว่าอะไรนะ อ๋อ อ๋อ เปล่าครับ ผมแค่อยากจะถามว่าพี่มีใบขับขี่แล้วหรอ อืม เพิ่งทำช่วงปิดเทอมตอนที่เราหายไปนั่นแหละ หลังจากนั้นระหว่างทางเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย ได้แต่ปลายตามองคนขับอยู่เป็นระยะ อยากจะเอื้อมมือไปจับมือแมงป่องที่กุมอยู่ตรงกระปุกเกียร์เหลือเกิน แต่ก็งงวิธีการขับรถมากอ่ะ เกียร์ออโต้แท้ๆ ทำไมถึงต้องวางมือไว้ตรงนั้นตลอดเวลาเลยก็ไม่รู้ ใช้เวลาเพียงไม่นาน รถก็เลี้ยวเข้ามาในลานจอดรถขนาดใหญ่ เดินวนเวียนดูนั่นดูนี่อยู่พักใหญ่ แมงป่องก็หันมาถามผมอีกครั้ง ดูหนังกันไหม ตอนนั้นผมได้ลาโลกอย่างสงบศพสีพาสเทลไปละ ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งผู้ชายคนนี้มาห้ามความคิดโง่ๆในวันนั้น จังหวะนี้คือได้อะ แต่พยักหน้าอย่างเดียวพูดอะไรไม่ออกเลย เวลาที่ผมตื่นเต้นขนาดหนักจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยสินะ อยากดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หูมันอื้อตาลายไปหมด แค่ได้คิดว่านั่งอยู่ในโรงหนังมืดๆแล้วจับมือแมงป่องก็เคลิ้มแล้ว ยิ่งถ้าได้ดูดน้ำแก้วเดียวกัน ป้อนป๊อปคอร์นให้กัน จะฟินขนาดไหน เซฟ โอเคหรือเปล่า ฮะ อะ อะ อะไรนะครับ พี่ถามว่าอยากดูเรื่องไหน อ๋อ อ๋อ เรื่อง เรื่องนี้ก็ได้ครับ อีเจียมวิ่ง ชอบดูหนังแบบนี้หรอ เออ หนังอะไรวะเนี่ย งั้นเอาเรื่องนี้ก็ได้ครับ จิ้มไปมั่วๆแก้เก้อไปก่อน พี่แมงป่องกระพริบตาผมอยู่สองสามทีแล้วก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ บอกกับพนักงานขาย ไอ้หน้าจอเนี่ยก็เปลี่ยนเร็วชะมัด สุดท้าย ตูเลือกเรื่องอะไรไปวะ สักพักพี่มันก็เดินกลับมาพร้อมตั๋วสองใบ จากนั้นก็ยัดใส่มือผมในทันที งั้นเซฟรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ พี่จะไปซื้อน้ำกับป๊อปคอร์นให้ งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆพี่แมงป่องก็รีบหมุนตัวเดินออกไปเลย ช่างเถอะ หยิบตั๋วขึ้นมาอ่านไปพลางๆ ว่าแต่ตกลงผมเลือกเรื่องอะไรมาล่ะ ฮะ หกสิบเก้าท่วงท่าลีลารักข้างขอบระเบียง อ้าย ครั้งแรกที่มาดูหนังกับคนที่ชอบก็ดันกลายเป็นหนังสิบแปดบวกอีก พี่แมงป่องต้องหาว่าผมเป็นพวกโรคจิตวิตถารชัวร์เลยเนี่ย อายจนอยากจะวิ่งเอาหัวโหม่งกำแพงตายให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่เผลอแป๊บเดียว พี่เขาก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำแก้วใหญ่กับถังป๊อปคอร์นไซส์บิ๊กเบิ้ม กินน้ำแก้วเดียวกันได้ใช่ปะ พยักหน้ารัวๆ ถ้าจะให้ดีก็หลอดเดียวกันเลยก็ยิ่งดี ปะปะ โรงเปิดแล้วเข้าไปนั่งข้างในกันเถอะ เดี๋ยวพี่จะได้ช่วยนวดริมฝีปากก่อนที่หนังจะเริ่มฉายด้วย ขึ้นสวรรค์ อันที่จริงจะนวดเองก็ได้ แต่ แต่ แต่ไม่อยากพลาดโอกาสนี้อะ ถึงจะไม่ได้แตะต้องตัวพี่มันก็ขอให้พี่แมงป่องมันแตะตัวผมก็ยังดี ทุกครั้งที่พี่เขากดนิ้วลงมา ผมเป็นต้องเม้มปากหนีบไปที่นิ้วทุกที อยากจะกัดเอาไว้ไม่ปล่อยด้วยซ้ำ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ผมจะอดห้ามใจตัวเองได้อีกนานแค่ไหนกันนะ เจ็บหรอ อ๋อ เปล่าครับ เราชอบที่พี่นวดให้แบบนี้หรือเปล่า สายตาที่มองมามันทำให้ผมแทบจะละลายอยู่แล้ว ชอบ งั้นต่อไปนี้พี่จะนวดให้ทุกวันเลย ดีไหม คิวต่อไปหมายเลข เค เอ็ม พี ยี่สิบสี่ นายอาคมสิริอาวุธ น้องเซฟ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เสียงของสตาฟดังขึ้นเรียกสติผมให้กลับมาอยู่ในปัจจุบันอีกครั้ง ไม่รู้เลยว่าถ้าเข้าไปแล้วควรจะต้องทำตัวยังไงดี หรือว่าควรจะทำตามที่พี่เคนเคยบอกไว้ ถ้าการขอโทษมันพูดง่ายดายกับคนที่เกลียด ผมคงทำไปแล้วล่ะ น้องเซฟคะ เชิญที่ห้องสตูดิโอได้เลยค่ะ ผมเดินตามรุ่นพี่กองกิจกรรมมายังห้องถ่ายภาพ พอดีเปิดประตูเข้าไป ก็พบแมงป่องกับพี่พลังกำลังนั่งเช็คภาพถ่ายอยู่หน้าคอม พร้อมทีมงานอีก สองสาม คนกำลังถือแผ่นอะไรสักอย่างสีน้ำเงินขนาดใหญ่ เข้ามาสิ จะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานปะ เสียงเรียกของพี่พลังทำให้ผมต้องเดินไปที่ชุดฉากถ่ายรูปแบ็กกราวด์สีเขียว ทำตัวตามสบายนะ มีท่าที่อยากจะโพสต์บ้างหรือยัง ผมส่ายหน้าแบบไม่รู้อะไรเลย ปกติก็ไม่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว ยิ่งต้องมาโพสท่าทางด้วยแล้ว ยิ่งทำไม่เป็นใหญ่ เอางี้ พอกูบอกเริ่ม มึงก็ลองเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆแล้วกัน ทำให้เป็นธรรมชาติเหมือนถ่ายรูปเล่นน่ะ พยักหน้าเหมือนกับจะเข้าใจ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ดี อ่ะ เริ่มเลยนะ เสียงชัตเตอร์กับไฟแฟลชสว่างวาบจนตาลายไปหมด พยายามมองไปที่กล้องด้านหน้าโดยไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำ เฮ้ย แสง reflect ไม่เข้าหน้าเลย ยกขึ้นอีก ส่วนชุดไฟกดลงมาให้ต่ำหน่อย คราวนี้เป็นแมงป่องที่พูดออกมาเสียงดังก่อนที่จะกดถ่ายไปอีกหลายภาพ พอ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  ผมยืนมองทั้งคู่หันไปคุยกันอยู่นานแล้วแมงป่องก็ส่ายหน้าออกมา ใช้ไม่ได้เลยสักภาพ เอาใหม่นะเซฟ อย่าเกร็ง ผ่อนคลายให้มากกว่านี้ ภาพออกมาอย่างกับหุ่นยนต์เลยว่ะ อ่ะ พร้อมนะ เดี๋ยว แมงป่องพูดห้ามพี่พลังที่กำลังจะกดชัตเตอร์ แล้วลุกออกจากโต๊ะเดินตรงมาที่ผม นิ้วมือเอื้อมมาดึงที่ไหล่ของผมให้ออกไปทางด้านหลัง ในขณะที่มืออีกข้างก็ดันหลังช่วงล่างไปข้างหน้า จับตัวผมเอี้ยวประมาณ สามสิบ องศา ลองกอดอกแล้วมองมาที่กู ไม่ต้องหันไปมองกล้อง แมงป่องเดินไปนั่งยองๆอยู่ไม่ไกลจากกล้องถ่ายภาพ จากนั้นเสียงและแสงสว่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง เฮ้ย ใช้ได้นะแมงป่อง แต่กูว่าลุคนี้มันดูไม่เป็นไอ้เซฟเลยสักเท่าไหร่วะ ภาพมันดูน่าจะเป็นแบดบอยได้มากกว่านี้อีก แมงป่องถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วเดินมาที่ผมอีกครั้ง จับนิ้วมือแล้วเกี่ยวที่ปกคอเสื้อเหมือนคนที่เตรียมรูดเนคไทออกไปพร้อมกับกระซิบที่ข้างหู แซนกับน้องสกอร์สบายดีหรือเปล่า คำพูดจากปากแมงป่องทำให้ผมขมวดคิ้วออกมาแบบเก็บอาการไม่อยู่ ไม่คิดไม่ฝันว่าคนแบบมันจะกล้าเอ่ยชื่อของสองคนนี้ออกมาง่ายๆ แมงป่องรีบเดินถอยหลังออกไปพร้อมกับรอยยิ้มยกมุมปากตอนนี้ ผมโกรธจนแทบจะคลั่ง หูอื้อตาลายไปหมด ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหรือแสงที่กำลังประเดประดังอยู่ตรงหน้า
ในขณะที่ผมกำลังกำหมัดแน่นตัวสั่นเทา พอแล้ว เอาแค่นี้ละ พวกมึงออกไปก่อนนะ ขอบใจทุกคนมาก พลังเดินไปบอกบรรดาสตาฟภายในห้อง แต่ตอนนี้ผมกับแมงป่องกลับจ้องหน้ากันไม่คลาดสายตา หลังทุกคนเดินออกไปหมดแล้ว เท้าของผมมันก็พุ่งตรงไปหาเขาในทันที มือของใครบางคนคว้าแขนของผมไว้จนต้องหันไปมองตาม เป็นพี่เคนที่ส่ายหัวราวกับผมเป็นเด็ก อย่าเชียวนะไอ้เซฟ แมงป่องน่ะ คาราเต้สายดำอันดับสามของมหาลัยเลยนะ กูกลับก่อนนะเคน พลังที่เหลือกูฝากมึงเก็บภาพไว้ในคลาวด์ทีนะ เดี๋ยวกูกลับไปทำต่อที่ห้องเอง แมงป่องเดินผ่านหน้าผมไปโดยไม่เหลียวกลับมามองด้วยซ้ำ หลังจากเสียงปิดประตูดังลง ภายในห้องก็กลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง มีเพียงชายสองคนที่ยืนมองหน้าผมอย่างอ่อนใจ
ตาขวางเป็นหมาบ้าเลยนะมึง หัดรู้จักตั้งสติหน่อย ที่แมงป่องมันพูดกับมึง กูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร แต่ กระดาษแผ่นหนึ่งที่ม้วนเอาไว้ในมือ ถูกตีลงมาที่หน้าของผมแล้วยื่นส่งมาให้ มันเป็นเทคนิคพื้นฐานในการกระตุ้นการแสดงจากภายนอกสู่ภายใน เรียกง่ายๆว่าเป็นการใช้สถานการณ์ภายนอกมาเป็นสิ่งกระตุ้นในการดึงความรู้สึกออกมา ซึ่งเป็นทฤษฎีเก่าแก่ของเจมส์แลง เกี่ยวกับจิตวิทยาว่าด้วยการกระทำของมนุษย์ มักเกิดขึ้นก่อนอารมณ์เสมอ แล้ว ผมขมวดคิ้วถามโดยที่ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย เพราะแมงป่องมันรู้นะสิว่ามึงจะต้องโพสท่าแข็งเป็นท่อนไม้ มันเลยเขียนลงในกระดาษว่าพอจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้มึงพอจะมีอารมณ์ร่วม ถ้ามึงเป็นเด็กศิลปกรรมก็ต้องเรียนวิชานี้เหมือนกันในเทอมหน้า หัดรู้เอาไว้ซะบ้างเถอะ เซฟ แมงป่องมันก็มีวิธีดูแลเซฟในแบบของมันเอง พี่กลับรู้สึกอิจฉานะ การที่มีใครสักคนรู้จักตัวเราดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำ พี่เคนคลายมือออกมาจากแขนผมช้าๆ นั่นแปลว่ามันใส่ใจเซฟมาตลอดไง ใช่ เคน มึงพูดถูก แล้วรูปที่ดีที่สุดของวันนี้ก็คือรูปมึงด้วยเซฟ พลังหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาให้ผมดู ภาพถ่ายที่ดึงตัวตนและทำให้อารมณ์ของคนดูคล้อยตามได้น่ะ มันยากนะเว้ย ไม่งั้นพวกกูจะลำบากลำบนเรียนกันมาทำไม สุดท้ายผมก็ไม่เคยเข้าใจแมงป่องมันเลยสักนิด ได้แต่คลี่กระดาษในมือขึ้นมาดู มีเพียงแค่สองคำที่เขียนอยู่บนนั้น แซน น้องสกอร์ สำหรับในตอนนี้นะคะ คงจะสนุกกันมาก เพราะว่าเรื่องก็เริ่มเข้มข้นกันแล้ว ระหว่างเซฟและแมงป่อง ถ้าชอบอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า พากย์เสียงโดย Vjivy